สวัสดีครับ อยู่กับเครื่องนะครับ P-TYM 021 ทำการเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เราก็มาเลือก Honda นะครับ ก็เลือกไปทุกรุ่นก่อน นี่ แล้วจะมาหมวดของรุ่นรถจะเป็นตัวย่อ เราก็เข้าไปตามตัวย่อของรุ่นรถ แต่ถ้าเราไม่รู้เราก็เลือกเป็นตัวล่างสุดนะครับ ก็สามารถเรียกดูข้อมูล ECU ได้นะครับ ข้อมูลเครื่องยนต์ ส่วนตัวอ่านโค้ดปัญหาก็จะเป็นตัวอ่าน DCT นะครับ มันจะเข้ามารหัสความผิดปกติในปัจจุบันก็คือ ลองกดดูก่อน ถ้าเกิดว่ามีรหัสปัญหาอยู่มันจะขึ้นเป็น list มาเลยนะครับ แต่นี้รถไม่มีโค้ดปัญหาก็เลยจะขึ้นแบบนี้ เราก็โอเค ถือว่าเชื่อมต่อได้นะครับ เราก็สามารถเก็บ Data ได้ครับ อีกเมนูหนึ่งจะเป็นการลบข้อมูลปัญหาของรถ เราสามารถกดลบได้ ถ้าเกิดรถมีโค้ดปัญหา มันก็จะหายไปเลย แล้วก็จะมีอย่างอื่นอีกอันนี้เดี๋ยวต้องติดตามดูต่อในคู่มือนะครับ